เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบห้านาฬิกาสี่นาทีนายกรัฐมนตรีให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้พร้อมติดตามแผนดำเนินงานมอบผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชแก้ปัญหาขยะหลังน้ำลดขณะแซวเทพไทยขอให้ช่วยกันในสภาพร้อมป้อนอาหารให้ชิมด้านอนุชาเสริมอยู่สภาอย่าว่านายกเยอะ สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพลเอกประวิตรนำคณะขึ้นเหนือติดตามแก้ปัญหาบริหารจัดการน้ำที่ดินทำกินยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนเชียงรายพะเยา สิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีอรุณีซัดรัฐบาลการ์ดตกละเลยชายแดนเกิดการลักลอบเข้าประเทศทำโควิดระบาดจี้ตรวจสอบข้อเท็จจริง สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีดัชนีเชื่อมั่นหอการค้าเดือนพฤศจิกายนดีขึ้นแต่ สามสิบสามจุดเจ็ด จากคนละครึ่งชี้เริ่มห่วงโควิดการเมืองชูดล่าสุด สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีผู้ว่าขอนแก่นเข้มแรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองยันผลตรวจชาวขอนแก่นสามคนร่วมเที่ยวบินกับคนติดเชื้อผลเป็นลบ
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup